สวัสดีค่ะ พบกับสองแม่ลูก Channel ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ในป่าเห็ดกันค่ะ มากันสามคนค่ะ กับโตกินค่ะนะกำลังเคลียร์ เขามาหาได้สักพักหนึ่งค่ะพี่น้อง มาพ้อ มาพ้อหมู่เห็ดไข่ค่ะ เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง นี่ ตั้งจะกุอยู่นี่
เกี่ยวกับหรอก
เอ้า เก็บเลยค่ะพี่น้อง ออกเป็นหมู่ค่ะพี่น้อง
ดอกนึงให้กูบ้านเอามาก็กิน
นี่ ไข่ค่ะพี่น้อง ไข่เขียว ออกเป็นหมู่เลยค่ะ นี่ดอกนี่ยังไงเฮง นี่ดอกนี่ยังไงเฮงมันเดียว
ไปจี้ดอกคุณ
เออ ออกเป็นหมู่
โอ้ยอม โอ้ยกูใส่ดอก
โอ้ยน่ากิน
อืมดอกใหญ่
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่พ่อ
เห็ดไข่ พูดน่ะ
โอ้ยยังคนนึกเห็นอยู่สิเออ
ออกเป็นหมู่ อืม อุ้ยเหลือตาข้าเจ้าค่ะพี่น้อง สามดอกค่ะ เห็นค่ะ เห็นค่ะ อุ้ยงามค่ะงาม อืม นี่ เป็นหมู่เลยค่ะ เห็ดไข่ เฮ้ยจะที่เท่าเฮ้ยเมีย เขาบ่เอาอะไร
บ่เห็นเนาะ
มันยกไก่ตา เอ้า เอาย้ายเอา สามดอกพุ่น
ดอกนึงโอ้
เอาเก็บเก็บเก็บไป นั่นเห็นบัวมันล้ำมาไก่
ใส่ของมึง
พี่
ใช่แล้วบ่
บัวเก็บเจ้าก่อน
อืม
ว้ายนี่เดี๋ยวนี่เห็นบัวนี่มุ่นออกมาไก่ขนอยู่ นี่
ไม้ไหน
เอาไหม ก็ยังพอได้เล็บอยู่
ก็กูย่างกิน
พี่น้องข้างๆกันจ้ะ ว้าย อุ้ยหมดก็มี พี่ อ่ะยาย ออกงามอยู่เด้พอขี่ลายเด้ นี่ นี่พี่น้องเห็ดไข่ เห็นอยู่เรื่อยๆค่ะ นะ ไปส่องตาก่อน โอ้ได้หลายเลยเด้ อุ้ยดอกนี่ก็งามแท้ คุณน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยงามแฮงค่ะ ไปหายายกันนะ ว้าย อุ๊ย อ่ะเก็บมา
นี่ลูกน้อยมัน ลูกน้อยมัน เห็นบ่
เก็บเก็บ
แม่มัน
เห็นตัวนี้บอกก่อน
อืมบ่เห็นตัวนี้
โอ้ย อิ่มเลยวันนี้ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคุณนะกระตาเพิ่น
นั่งจนเมียขาละ
<laughs> ได้สามสี่ดอก
ได้แล้ว โอ้
ทำไมมันครับ นี่มีสองดอกนี่
อุ้ยสองดอกตัวแล้วนาง
นี่เออ มีสองดอกนี่ เห็นบ่นี่
ดอกเดียว
เฒ่า
นี่มีสองดอกเห็นดอกนี้นี่
บ่ดอกนั่นน่ะ
โอ้เอาเก็บแล้วบ่
เก็บ นี่
โอ้อันนั้นบ่โอ้ตัวนี้เฒ่าโอ้
นั่นน่ะคือผู้ต้องใบหยังวะ
เออหน้าเฒ่าๆ
ปากไงสิ
หน้าใหญ่คือผู้ต้องใบ
ตลาดคนเก็บฝันทั้งวันเนาะ
เออเด้งอันแมงเบ้ากันบ่เฒ่าอัน เก็บที่ดินขาวไปเพราะว่าบ่เก็บมาให้นางหินบ่เป็นตาสิแตก
โอ้ยไข่ดอกนี่งามแฮงค่ะพี่น้อง
เอาไว้วางแล้วมันเอาเลย ออกแมวนี่ก็วางเขา
อืม
เอาเลย เขาเบียร์แล้วก็มาสู่เขาน่ะ
อะ
คือกล้องว่า บ่
ไปใส่ละ
โอ้ทาง ทางทางทาง หมักเอาตรงมาอย่าง
คนไก่เห็ดคนเก็บเห็ดปวกเบิดโอ้ยนี่บ่
น้ำเนาะ
นี่หันก็ได้มาดอกนึงค่ะพี่น้องไว้ทายพี่น้องเบิ่ง นี่ <laughs> ลี่คนเนาะ
อืม
อ่ะเก็บ
นี่จังได๋เป็นก็โด
มันเกิดย่างกายเขาก็ย่างกายเห็นบ่
อืม กูว่าไปยุ่งกับเขาบ้าง
สวัสดีค่ะพบกับสองแม่ลูก Channel ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ในป่าเห็ดกันจ้า สวัสดีตอนเช้าๆค่ะเจ็ดโมงเช้า นี่ค่ะข้างหลัง พอแล้วค่ะเห็ดไข่ค่ะ พี่น้องในเบิ้งคักๆค่ะ นี่ค่ะ ดอกไงเลยค่ะพี่น้อง เกือบว่าถูกเหยียบยุงหลายเฮง อู้ยุงยุงคือหลายแท้
สองดอกดอก
อุ้ยย้ายเห็นผ่านเลยพี่น้อง ไปล่ะ
ตัวนึง
เอาเอาเอา
นี่ก็ตา ตัวนึง
โอ้ มีคนหาถามมันก็ดีจังสี่ตัวนี่ นี่ค่ะพี่น้อง ขาไม่ต้องตัด
ตัวนึงอยู่เนอะเกมยังอยู่
ใช่ล่ะ พูน เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว สองดอกคุณค่ะพี่น้อง โอ้ย มันมีขาตั้งกล้องเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ฝนตกติดต่อกันมาได้สองมื้อค่ะ แบบว่าลิ้นๆนะคะพี่น้องบ่หนัก ฝนลิ้นมาได้สองมื้อแล้วค่ะ เฮ็ดให้ป่ากลับมามีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกค่ะพี่น้อง นี่สามดอกแล้ว ไปหากันต่อจ้า ย้ายตากายค่ะพี่น้อง หาคนบ่เห็น <laughs> ย้ายตากาย บ่มีน้องฮ้องกระตาเลยมื้อนี้ ว้าจนมาบานพี่น้องอื้อขึ้นหลาปะ โอ้ยขึ้นหลาเลยตอนนี้ ขึ้นมาเท่า ฝนตกยำมันได้ยังหันนี่ ไปย้ายยางก่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ย หันยางไปบ่เห็นค่ะ ขากลับมา คุณน่ะ ใต้ใบไม้ค่ะ อือหือดอกใหญ่แฮงค่ะพี่น้อง โอ้ย ดอกใหญ่มากๆเลยไปไปกันต่อจ้า โอ้ยเมื่อกี้นี่ลื่นล้มค่ะพี่น้อง บ่มีเสีย เดี๋ยวสิหักออก ไปละเห็ด อืม อืมดอกงามพร้อม เพิ่นบ่หมานเนาะ เพิ่นบ่หมานหรือตาบ่ดีว่ะ อุ้ยตูมงามแฮงค่ะพี่น้อง แบบงามเลยค่ะ ตูมงามแฮง ให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ ชัดๆ นี่แหละค่ะก็มันสิเหลือนี่ ลี่แบบดีค่ะพี่น้อง โอ้ยดอกใหญ่แฮงค่ะ ลี่ลี่ดีแฮง คาร์บอรี่กับบ่เหลือค่ะพี่น้อง คุณยาย อ่ะ จมไปจมมาค่ะพี่น้อง คุณน่ะ ดอกใหญ่เลยค่ะพี่น้อง โอ้ยงามพร้อม ดอกนี่งามแฮงค่ะ อืม ไป ไปกันต่อค่ะ นี่เด้ดอกนึงเห็นแล้วบ่ดอกนี่
บ่ ใครวะ
อืมใคร
ไม่เห็นเนี่ย
ยายบ่เห็นอีกแล้วพี่น้องเลย
ไม่นงเนาะ
ไข่ไข่
ไม่วิ่งไงอ่ะ
งวกไปงวกมาก็เริ่มดิ่งคือกัน นี่บ่โอ้นี่บ่
ดอกเท่าๆนะ เอาหรอบ่
จับแฮงก็บ่ได้ อ้าว
โอ้ยตายแม่กูตาย
นี่ให้พี่น้องได้เบิ่ง เห็ดไข่เห็ดไข่ ขาบักยาวนึง
บุญน้ำกัน
ยุงกัดดังเห็นปะ
นี่นั่น
ฮะ ฮะ เห็นยังก็
ไม่เข้าหรอ
เห็นรังแตกวะ
อืม
เห็ดเผิ่งนกยูงค่ะพี่น้อง
ไม่เข้าหรอวะ
ใส่ ใส่
น่ะ
ว้ายกระเท่าที่มันแล้วนะ
ลงบังก็ได้ โอ้ย มันน่ะเถอะ
เท่าเฮงโอ้ยเสียงดีดีดีใดเท่าเฮง
ว่าเจ้านี้ เขาเจ็บเจ็บ
อืม
ไปลองนี่
คุณยายเห็นเห็ดแล้วค่ะพี่น้อง
เอาน้อย
หมานอยู่ตัวนี่
ลองนี่ลองนี่ลองนี่จะไปแล้ว
โอ้ย ดอกใหญ่เฮง
ออกง่ายเก็บแล้วนี่
พี่น้องซองกระตาบนคนหลายๆเด้ค่ะไป
ตา ไม่เห็น มันก็น่า
ข้างในนะโอ้เออ
ไหนไปอยู่
นะเห็นมานะ
เห็น
ไปงอกมาตั้งตั้งแต่มองจะพาเข้าก็เลยมาเห็นพอดี โอ้ยดอกงามเฮง
ดอกเดียวว่ะ
อืม คุณน่ะ ดอกงามเฮงพี่น้อง งอกมาจากฟังพุ่นน่ะก็เลยมาพ่อ
เขียว
เอ้า
ดอกนึง
เคียเฮ็ดกอพี่น้อง
ดอกนึงน้อย
โอ้ยดอกงามแท้
น้อย
นี่เดี๋ยวนี้เห็นนะมาอยู่ก้นกระตานี่ นี่
กูเห็นแล้วก็นะ
โอ้ยพี่
ยังเห็นยังก็ตา
ถึกเหยียบเอาพี่น้องเอ้ย
ย้ายกูเห็นเนาะ
ไงเหยียบเอา นี่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอจู
ไม่ดอกแข็งดีเลยเนาะ นี่นะ
ไม่ใช่เห็นไหม
นี่แค่นั้นบ่
ออกนั่นต้นไม้เห็นไหม ไงน่ะ นี่ไง
เฮ้ยเสียทีบ่มีขากล้องเนาะพี่น้องเนาะ
ไงไงนี่
อืม
เอาไง
อ่ะเก็บอ่ะย้ายเก็บด้วยนี่ บ่มีขากล้องอ่ะ โอ้
มาแล้วนี่บ่
อื้อหืองาม
ตัวห้อยก็เคลียร์ มันแล้วบ่
เห็นแตะห้อยเขาเคลียร์ติ
อืม
เขาเคลียร์อย่างกัน
เห็นดอกมันเนี่ยนะ มาไล่อยู่เนี่ย เคลียร์ให้คอนี่แหละ
โอ้ยยุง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  โอ้แล้วพี่น้อง
เข้าดินเลย
โอ้ยเอาเก็บเอายาย
ว้าดอกน้ำไปเลย
ดอกแข็งอ่ะมีด
ดอกเดียวนี่บ่
ดอกแข็งปักเลยว่ะอืม
เอา เห็ด
โอ้ยยุงกัดข่อย
กัดเทศทั้งไหน ที่ร้อนนี่นะ ของดูเสียแล้วของเกิดเกิดไม่โค หาไม่ใช่
เห็ดกอแซ่บกว่าเห็ดไข่อีกตัว อ่ะ
ชอบเลย
เห็ดกอโอ้จนเฒ่าพี่น้อง บ่เอาดอก มันเฒ่า พี่น้องพี่น้องเบิ่งห้อยเคียค่ะ
ทำไก่
เจ้าเคียแฮงคัก พู้นน่ะ เหลือเขาค่ะ บ่ฮู้ว่าเห็ดเกิด
ลูกมัน
อืม ไป
เอาละบ่
ไป
เอาละจุ่ม
นี่เดี๋ยวดอกนึงคือคือถ้าดอก เห็นบ่
นั่นแหละ
บ่แม่น
ไม่หนัง
อืม พี่น้องเห็นหยังบ่ค่ะ นี่ค่ะเห็ดเกลือหรือว่าเห็ดขี้เถ้าค่ะ กำลังเป็นงามๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาส่องหาเห็ด กอแต่ว่าพ้อเห็ดขี้เถ้า พ้อเป็นหมู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดกอนี่มีดอกเดียวค่ะ นี่
ดอกแดง
แต่ว่าเห็ดเห็ดหน้าแหล่น่ะพ้อเป็นหมู่ค่ะพี่น้อง
พี่น้องแดงจริงๆ
ไป เห็ดหน้าแหล่นี่พ้อค่ะพ้อเป็นหมู่เลยค่ะ โอ้ย จำปียายเต้าพาเก็บนะแม่เนาะ
ไหนไหน
ปีนะพอนั้นนี่ล่ะ ถือฝนที่ล่ะ
อืม เรามาไปตรงนั้น
เอาเร็วๆเข้า เดี๋ยวคนไม่เห็น
อืม
เท่าละ เท่าแล้วบ่เอาหรอกบ่เอาบ่เอาเท่าแล้ว เดี๋ยวเอามือไปสาว
อืมตัวนี้มันเฒ่า นมอยู่
เก็บยาวๆไปเลยพี่น้อง นี่เดี๋ยวนี้ว่าเอาบนดอกนี่
อ๋อ
นี่ ตัด โอ้ยผุดข้างหน้าพุ่น
เอาเดียวนี่บ่
นะ
พี่น้องเอ้ย เป็นม่วง
เป็นหมูตัวนี้ อ๋อเป็นหมูค่ะพี่น้อง
บ่
นี่ก็จะเถ่าถิ่มตัวนี้
หวานพอ หวานพอดีเนาะ
หวานนี่บ่ได้มา
หมดแล้ว
คุณดิ นี่ดิพ่อเมียนบ่ บ่เมียน ทั้งโพนแม่นวะ
นี่บ่
ทั้งโพนมีบ่
มันมัน ไม่เห็นนะพวกเขา
เก็บไปที่ไหน นี่ดิดอกหนึ่ง
นี่บ่
เมียนไม่ดี
ดอก ดอกนี่
ไป พ่อแล้วบ่ ฮะไป นี่บ่ โอ้ย หมกอยู่กับใบไม้พี่น้อง งามเนาะ เก็บเห็ดมาเคลียร์
ออกเป็นหม้อ
ไปเกิดอีก ปลาไม้ค่ะพี่น้อง
เอ๋มันจะไม่ต้องกันนะ ไม่
โอ้โหวันนี้ใครเกิดหมองนี่
ปลาไม่เลย แม่น
โอ้ดอกงามค่ะพี่น้อง
ตา โอ้ตาดีกว่าไฟ
เหลือเขาพี่น้องเหลือเขา
บังต้นไม้อะพี่น้อง ไป อืม ไป
ไปละ โอ้
น้ำก็จะละมอง ยันไม่เจอละเดี๋ยว
บัวบ่เป็น งาม
อืม อ่า ขาบักใหญ่นี่
ไป
นี่มาแถว อยู่ไม่ได้
อืม ว่ามันบ่มีเห็ดค่ะพี่น้อง วางกระตาลง เห็นผู้ค่ะ เห็นดอกพุ่นค่ะไกลๆ เอากระตาวางลงหม่องนี่ นี่ค่ะ พอเลยค่ะ ไม่ดังโกะเลย อืม พ้อสองดอกค่ะพี่น้อง นี่ เห็นสองดอก <laughs> แถวเก้านี่แหละ นี่ค่ะ เห็ดถ่าเจ้าของ
ตัดหมาไปสองตัว
กลับบ้านกันค่ะพี่น้อง สิสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งจ้า นี่แหละค่ะผลงานสองแม่ลูก
สวยๆเลย
Channel ค่ะพี่น้อง เครื่องกระตาค่ะ มีทั้งเห็ดกอเห็ดหน้าแหล่แล้วก็เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง
เอ้ยยุงกัดก่อน
เอาละค่ะพี่น้องถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวอีสานในเอ้ย
ปิดหมา
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวแม่ลูก Channel เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า โอ้ยยุงกัด
ไป โอ้ย อิ่มค่ะอิ่มมื้อนี้อิ่มอิ่ม